สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่ 11 เด็กดีมีจิตใจงามกันนะคะ ทบทวนค่ะ วันจันทร์ที่เราเรียนผ่านไปเรื่องที่ 1 วินัยในตนเอง การช่วยเหลือตนเองต่างๆ การอาบน้ำ การแปรงฟัน การทานข้าวนะคะ เรื่องที่ 2 วินัยในการเรียน การเรียนหนังสือด้วยความตั้งใจไม่พูดคุยหรือหยอกล้อกันนะคะ เรื่องที่ 3 วินัยในการเข้าแถว การเข้าแถวตามลำดับ การต่อคิว การรู้จักการรอคอยนะคะ เรื่องที่ 4 วินัยในการทานอาหาร มีมารยาทในการทานอาหาร รู้จัก ตักอาหารแต่พอทานนะคะ เรื่องที่ 5 ค่ะ วินัยในการอดออม สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่ 11 เด็กดีมีจิตใจงามนะคะ เรื่องที่เราเรียนผ่านไปแล้ววันจันทร์ เรื่องที่ 1 วินัยในตนเอง การช่วยเหลือตนเองต่างๆ แปรงฟัน อาบน้ำ ทานข้าวนะคะ เรื่องที่ 2 วันอังคาร วินัยในการเรียน การเรียนอย่างไร เชื่อฟังคุณครู ตั้งใจทำงานนะคะ เรื่องที่ 3 วันพุธ วินัยในการเข้าแถว การตั้งแถว การเข้าคิว และรู้จักรอคอยนะคะเด็กๆ เรื่องที่ 4 วินัยในการรับประทานอาหาร การมีมารยาท การตักอาหารแต่พอทาน และบทสวดก่อนภาวนาอาหารนะคะ เรื่องที่ 5 ค่ะ วันนี้เราจะเรียนวินัยในการออม มาดูกันค่ะ ว่าเราจะทำอย่างไร 5 วินัยในการออม เด็กๆต้องรู้จักประหยัดอดออม การรู้จักพอเพียง แบ่งเก็บเงินที่เราจะไม่ต้องใช้ หรือว่าเงินเหรียญต่างๆ ที่ผู้ปกครองให้มาและเด็กๆแบ่งเก็บ เด็กๆก็หยอดใส่กระปุกหมูของตนเองนะคะ มาดูค่ะ เราประหยัดได้จากอะไรบ้าง การซื้อของใช้ที่จำเป็น เมื่อเด็กๆไปซื้อของกับคุณพ่อคุณแม่ ไม่ควรเอาแต่ใจตนเอง เอาแต่ของเล่นหรือว่าซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นนะคะ ต่อมาค่ะ การทำอาหารทานเอง เมื่อเด็กๆอยู่ที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ทำอาหารให้ทาน ควรจะทานอาหารที่บ้าน ไม่ควรออกไปทานข้างนอก เพราะจะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ประหยัดเงินนะคะ ต่อมาค่ะ การใช้จักรยาน เมื่อเด็กๆมีจักรยานและใช้ เด็กๆก็จะประหยัดค่าน้ำมันคุณพ่อคุณแม่ เมื่อออกไปข้างนอกก็ได้สุขภาพด้วยนะคะ ได้ออกกำลังกาย ต่อมาค่ะ การล้างรถ เมื่อเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างรถที่บ้าน หรือชวนคุณพ่อคุณแม่ล้างรถที่บ้านเด็กๆก็จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดเงิน ค่าใช้จ่ายในการนำรถไปล้างที่ร้านนั่นเองค่ะ การทำกิจกรรมร่วมกันที่บ้าน เมื่อเด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆนั่งเล่นเกมหรือพูดคุยสิ่งต่างๆกับครอบครัว ก็จะลดค่าใช้จ่าย เช่นค่าแอร์ ค่าน้ำ ค่าไฟ เมื่อเราอยู่รวมกัน เราไม่แยกห้องกันดูใช่ไหมคะ เราก็จะประหยัดดูเรื่องเดียวกัน เล่นเกมต่างๆด้วยกันแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเกมงูนะคะเด็กๆ ทำกิจกรรมด้วยกันจะช่วยประหยัดค่าไฟด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ การเลี้ยงสัตว์ดูภาพนี้นะคะ เป็นภาพฟาร์มที่บ้านเด็กๆ หรือว่าบ้านคุณปู่คุณย่าอาจจะมีฟาร์ม เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ หรือว่าเลี้ยงวัว สัตว์เหล่านี้สามารถให้อาหารแก่เราได้ ยกตัวอย่างเช่นไก่นะคะ ไก่จะออกมาเป็นไข่ และเด็กๆสามารถนำไข่ไปทำอะไรคะ ไปทำอาหารทาน ไข่เจียว ไข่ดาว ได้ทุกอย่างเลย มาดูต่อค่ะเด็กๆ การปลูกผักที่บ้านเด็กๆบางคนอาจจะได้ปลูกผักแล้ว เด็กๆควรจะชวนคุณพ่อคุณแม่ปลูกผักไว้ทานที่บ้าน เพราะหนึ่งการปลูกผักจะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปซื้อข้างนอก และปลอดสารพิษทำให้เด็กๆปลอดภัยด้วยนะคะ